สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ทรงเปิดการประชุมซีนอดสมัยสามัญครั้งที่ สิบหก ในวันอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ภายใต้หัวข้อ พระศาสนจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกัน กล่าวคือ การเป็นเอกภาพ การมีส่วนร่วม และการทำพันธกิจ เป้าหมายของซีนอดครั้งนี้คือ การรับฟังซึ่งกันและกัน นั่นคือ ทุกคนฟังเสียงพระจิตเจ้า กระบวนการนี้ใช้เวลา สาม ปีต่อเนื่อง เริ่มจากการฟังในระดับพระศาสนจักรท้องถิ่น พระสังฆราชเขตศาสนปกครองนครราชสีมา ได้แต่งตั้งคุณพ่อออกัสตินเปรมปรีวาปิโส เป็นเลขาธิการสมัชชา และคณะกรรมการซึ่งประกอบด้วย คุณพ่อสุเทพวนพงษ์ทิพากร คุณพ่อสมเดชพันสมบัติ คุณพ่อวีรศักดิ์จันทรังสี และคุณพ่อสุรชัยเจริญพงศ์ โดยมีคณะสงฆ์สังฆมณฑลนครราชสีมา เป็นผู้ประสานงานฝ่ายสงฆ์ และผู้ประสานงานฝ่ายนักบวชและคฤหัสถ์ อีกจำนวน สามสิบเก้า ท่าน เป็นผู้รับผิดชอบสมัชชาเขตศาสนปกครองนครราชสีมา คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อให้การประชุมสมัชชาเขตศาสนปกครองนครราชสีมา คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ดำเนินตามวัตถุประสงค์ และได้เริ่มทำสมัชชาอย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยพิธีบูชาขอบพระคุณ ที่อาสนวิหารแม่พระประจักษ์ที่เมืองลูร์ด จังหวัดนครราชสีมา โดยบิชอปยอแซฟชูศักดิ์สิริสุทธิ์เป็นประธานในพิธี และต่อด้วยการปฐมนิเทศผู้ประสานงาน โดยคุณพ่อออกัสตินเปรมปรีวาปิโส อุปสังฆราชและเลขาธิการสมัชชา และคุณพ่อยอแซฟยากอบสุเทพวนพงษ์ทิพากร เลขาธิการเขตศาสนปกครองนครราชสีมา ผู้ประสานงานประกอบไปด้วย พระสงฆ์ นักบวชชายหญิง สัตบุรุษ ครูคำสอน ผู้สูงอายุ เยาวชนชายหญิง นักวิชาการ ตัวแทนหน่วยงาน เจ้าหน้าที่สำนักเลขานุการ เพื่อทำความเข้าใจในการฟัง เพื่อเก็บข้อมูล โดยมีคำถามหลักที่เป็นคำถามพื้นฐานสำคัญสำหรับสมัชชาครั้งนี้คือ พระศาสนจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกันในการประกาศพระวรสาร การเดินไปด้วยกัน ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในพระศาสนาจักรท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร มีการก้าวเดินไปในทิศทางใดบ้าง ที่พระจิตทรงเชื้อเชิญเราเพื่อเติบโตขึ้นในการเดินทางไปด้วยกันของพวกเรา ด้วยการไตร่ตรองนึกถึงประสบการณ์จริง มองย้อนไปดูประวัติศาสตร์ชุมชนแห่งความเชื่อของเรา แล้วนำมาแบ่งปันกัน การฟังเป็นก้าวแรกในความสัมพันธ์ แต่การฟังเรียกร้องให้ต้องเปิดใจกว้าง โดยปราศจากความลำเอียงใดๆ ทุกคนได้รับการเชื้อเชิญให้พูดออกมาด้วยความกล้าหาญและจริงใจ โดยผนึกเอาเสรีภาพ ความจริง และความรักเข้าไว้ด้วยกัน เครื่องมือที่สำคัญที่จะทำให้ได้คำตอบของคำถามหลักคือ สิบ ประเด็นคำถามของการก้าวเดินไปด้วยกัน ที่นำมาปรับใช้ในบริบทของท้องถิ่นที่มีความแตกต่างกัน หรือผนึกเข้าด้วยกันเพื่อให้การอธิบายดูง่ายขึ้น เป็นการร่วมทางและข้อเสนอที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการอธิษฐานภาวนา การอบรม ไตร่ตรอง และแลกเปลี่ยนความรู้กัน ไม่มีผู้ใดที่ถูกทอดทิ้งออกไปจากแผนการแห่งความรอดของพระเจ้า เริ่มตั้งแต่บิชอปไปถึงสัตบุรุษคนสุดท้าย ฟังทุกคนที่ได้รับศีลล้างบาป แม้จะเชื่อต่างนิกายกัน ใส่ใจเป็นพิเศษกับบุคคลที่เสี่ยงกับการที่จะถูกตัดออกไป กล่าวคือ สตรี คนพิการ ผู้อพยพ ผู้ย้ายถิ่นฐาน คนชรา คนที่มีชีวิตอยู่ในความยากจน คาทอลิกที่น้อยครั้ง หรือไม่ปฏิบัติความเชื่อ เป็นต้น
ก้าวไปด้วยกันถูกไหมคุณโต้ง
หาวิธีการที่สร้างสรรค์เพื่อฟังเด็กและเยาวชน ไม่มีผู้ใด ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด ไม่ควรถูกตัดออกไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมมือกัน กล้าหาญที่จะพูดและซื่อสัตย์ในการรับฟังซึ่งกันและกัน ด้วยการนำของพระจิตเจ้า เพื่อเราจะรับใช้ซึ่งกันและกัน ก้าวเดินไปด้วยกันในระดับภาคพื้นทวีป และระดับสากลต่อไป